นะครับวันนี้นะครับแอดมินได้พาเพื่อนๆนะครับผมไปดูบอนสีจากฟาร์มหนึ่งนะครับแล้วก็ในงานของงานต้นไม้ที่ ยู ดี Town นะครับผมอุดรธานีนั่นเองที่เซ็นทรัลพลาซ่านะครับก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้นะครับแอดมินพาเพื่อนๆนะครับมาที่งานเกษตรแฟร์นะครับรักต้นไม้นะครับที่เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีนะครับได้รับเกียรติจากร้านซันแพนนะครับผมฟาร์มซันแพนนะครับจากคุณพี่ บอลนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแปะ Facebook ไว้ให้แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจที่จะสั่งซื้อต้นไม้นะครับผมจากสวนจากฟาร์มของพี่บอลธนกิจนะครับ ไว้ให้เพื่อนๆนะครับเป็นช่องทางในการติดต่อในการสั่งซื้อนะครับเผื่อสนใจนะครับผมวันนี้นะครับเพื่อนๆแอดมินเจอต้นไม้ในร้านนี้นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมโดยเฉพาะแต่ละต้นนะครับเพื่อนๆคงรู้จักดีนะครับ ที่แอดมินได้ไปลองเดินดูแล้วก็ขอทางร้านพี่บอลธนกิจนะครับในการถ่ายทำนะครับผมบอกเลยว่าพ่อค้า friendly มากนะครับผมเป็นกันเองมากนะครับแล้วก็ใส่ใจในการเพาะปลูกมากๆนะครับสำหรับบอนสีจากฟาร์มพี่บอลธนกิจนะครับต้นนี้นะครับคือ baby ชายชนนะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับถูกมากนะครับผมทางร้านพร้อมที่จะแพ็คส่งได้เลยนะครับส่วนต้นนี้นะครับใบเข้มๆสวยๆอมแดงเนี่ยครับผมชื่อว่าองคุลิมานนั่นเองนะครับผมราคาเปิดอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับมีทั้งหมดสองกระถางนะครับผม สองกระถางนี้นะครับราคาไม่ต่างกันมากนะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อว่าบอนสีนพเก้านะครับผมนี่นะครับ กำลังสวยนะครับผมราคาเปิดอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมต้นจริงนะผมบอกเลยว่าแอดมินเห็นมากับตานะครับสวยจริงๆอันนี้ confirm นะครับผมสวยมากนะครับใครรักบอนสีนะครับห้ามพลาดนะครับ inbox ไปถามพ่อค้าได้เลยนะครับส่วนอันนี้นะครับชื่อว่าหน้ากากฟาโรห์นะครับผมแอดมินก็ไม่แน่ใจชื่อเนาะแต่ว่าสวยจริงๆนะครับผมส่วนไอ้แดงๆนี้นะครับผมเป็นบอนสีเหมือนกันครับ แต่ว่าแอดมินไม่ได้ไม่ได้ถามชื่อจากทางพี่บอลมานะครับผมอยากรู้นะครับ inbox ไปถามพี่บอลได้เลยนะครับอันนี้นะถูกใจมากนะครับแปดร้อยเก้าสิบชื่อว่าของขวัญนะครับผมเป็นใบเป็นใบขาวอมชมพูนะครับผมนี่ ตัวนี้จัดประเด็ดนะครับเพื่อนๆผมบอกเลยนะครับนี่ทรงพุ่มทรงกอสวยมากนะครับความความสูงนะครับก็จะประมาณนางไหมนะครับผมนี่ดูสิครับผมเพื่อนๆอ่านี่ตัวถัดมาคือตัวนี้เลยที่ใบสวยลายแบบสวยมากนะครับชื่อว่าเจ้าจักรพรรดินะครับราคาเปิดอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่วนตัวนี้นะครับใบสีสวยสะดุดตานะครับสีแดงกลม แกมแกมเขียวนะครับผมนี่เปิดอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับส่วนต้นนี้นะครับสีแดงๆทั้งใบนะครับเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมอันนี้นะครับสุด สุดๆนะครับกำลังเป็นที่ฮิตในตลาดนะครับเพื่อนๆดูก็รู้นะครับว่าคือบอนอะไรนะครับผมอย่าลืมนะครับผมร้านซันแพนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ยังไงนะครับมีบอนแล้วก็มีทั้งฟาร์มนะครับผมพ่อค้าเปิดฟาร์มเปิดสวนแล้วนะครับผมสนใจนะครับ inbox ไปถามพ่อค้าได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหากชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปบุกฟาร์มบุกสวนบุกร้านไหนนะครับอย่าพลาดนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย